เราจะเปลี่ยนมาดูในส่วนของข่าวกีฬากันบ้างครับ ทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบ ของลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ออกนอกบ้านไปเยือนเสืออุบล อุบลไทเกอร์ เอฟ ซี ต้องบอกว่างานนี้สู้กันแบบสนุกครับ แต่ว่าผลออกมาทีมอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี เอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เสืออุบล อุบลไทเกอร์ เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสี่ ของตาราง ลงสนามมาแล้ว ยี่สิบหก นัด มี ยี่สิบสาม คะแนน เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบ ของตาราง ลงสนามมาแล้ว ยี่สิบหก นัด มี สามสิบเอ็ด แต้ม ผลงานที่เคยพบกันในเลกแรกกาฬสินธุ์ เอฟ ซี เปิดบ้านเฉือนชนะ อุบลไทเกอร์มาได้ก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้เจ้าถิ่นอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม อาทิรัฐศาสตร์จงแก้ว อุดรพิมพ์ภาค และสุรศักดิ์ทองแกะ ขณะทีมเยือนกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ส่งวุฒิศักดิ์ภูธรรมะ เอกพันธ์คามาลา และปิยพงษ์ภูกิ่งเดือนลงสนาม เริ่มเกมครึ่งแรกทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเข้าหากัน และเป็นทีมเยือนกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ที่มาได้ประตูออกนำก่อนในนาทีที่ สิบสอง จากการหลุดเข้าไปยิงของอิศวเมธเรืองแสน ทำให้ทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นเป็นทีมเจ้าบ้านที่เริ่มตั้งเกม และเกือบมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ ยี่สิบห้า โดยจตุรงค์โพวัฒน์ได้ยิงแต่บอลไปชนคานออกไปอย่างน่าเสียดาย เวลาที่เหลือทั้งสองทีมเปิดเกมสู้กันอย่างสนุก แต่ทำประตูเพิ่มไม่ได้หมดครึ่งแรกทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในส่วนของเหล่ากองเชียร์กาฬสินธุ์ เอฟ ซี ที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกับนักเตะ ก็ได้ร้องเพลงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน ส่งเสียงเชียร์ให้กับนักเตะตลอดเวลามาดูเกมครึ่งหลังเป็นทีมอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี ที่มาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ ห้าสิบสอง ครับ จากลูกยิงฟรีคิกระยะ ยี่สิบ หลาของอุดรพิมพ์ภาค สกอร์ขยับเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมเริ่มสู้กันอย่างสนุกมากขึ้น และเป็นทีมเจ้าบ้านที่ได้ประตูออกนำในนาทีที่ แปดสิบ จากการยิงประตูของนราธิปบุญสุข ทำให้ทีมอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี แซงนำ สอง ประตูต่อหนึ่งในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำประตูเพิ่มไม่ได้จบเกมทีมเจ้าบ้านอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี เฉือนชนะกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง สำหรับนัดต่อไปทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี จะเปิดบ้านครับพบสุรินทร์ เอฟ ซี ในวันพุธที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจึงขอเชิญแฟนบอลกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ร่วมไปชมเชียร์ทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี สำหรับภาพการแข่งขันและคลิปวิดีโอบันทึกการแข่งขัน สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กาฬสินธุ์ เอฟ ซี ดอท เน็ต รวมถึงคลิปข่าวที่ออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์ เอ็ม ที Cable ที วี ในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม ที Cable ที วี ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์อีกด้วย และหากหน่วยงานบริษัทห้างร้านใดสนใจจะสนับสนุนกองเชียร์ทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ในการจัดการแข่งขันครับ โดยเป็นกิจกรรมการเชียร์ ก็สามารถสนับสนุนอุปกรณ์การเชียร์ ติดต่อได้ที่คุณตั้มโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กาฬสินธุ์ เอฟ ซี ดอท เน็ต ครับ ก็ย้ำนะครับว่าสามารถไปร่วมชมแล้วก็เชียร์กันได้วันพุธที่ แปด กันยายนนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับก็ไปชมกันได้ที่สำคัญนะครับก็มีในส่วนของวิเคราะห์บอลครับก่อนเกมกาฬสินธุ์ เอฟซี จะพบกับสุรินทร์ เอฟซี ในวันพุธที่ แปด กันยายนนี้ก็ฟอร์มล่าสุดนะครับทีมกาฬสินธุ์ เอฟซี อยู่อันดับ สิบ ของตารางมี สามสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็นัดเหย้ามี สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม แต้มส่วนนัดเยือน สิบสาม นัดมี แปด แต้มส่วนทีมสุรินทร์ เอฟซี อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางมี ยี่สิบแปด แต้มนัดเหย้า สิบสี่ นัดมี สิบห้า แต้มนัดเยือน สิบสาม นัดมี สิบสาม แต้ม แปด กันยายนนี้ก็ห้ามพลาดไปชมและเชียร์กันได้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป